ถั่วนัตโตะครับทุกคนถั่วนัตโตะ เขาบอกว่าตัวนี้ขายดีที่สุดไหนผมจะลองซื้อมากินดู ข้างในก็จะเป็นอย่างนี้นะทุกคนดู อือหือกลิ่นกลิ่นเข้ามาเลยฮะ กลิ่นออกเลย ผมว่ามันไม่เหม็นนะ โหมันก็จะยืดๆอย่างเงี้ยทุกคนดู ว้า ก่อนอื่นผมขอไปผมขอผสมแป๊บหนึ่งนะ ทุกคนพอเราใส่โชยุไปแล้วก็คนนะครับ คนนะทุกคน ให้มันเหมือนกับเออ เหมือนเหมือนกับ อะไรสักอย่างนึง เนี่ยมันก็จะหนืดๆอย่างเงี้ยทุกคนเห็นปะ คือถ้าผู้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 ผลิตดูคลิปนี้อยู่นะ ผมขอรบกวนให้ให้เอาเครื่องปรุงอะออกจากตัวนี้หน่อยเพราะว่าผมหยิบออกไปแล้วโอ้โหเลอะมือหมดเลยนะทุกคน เป็นยังไงไปกินกัน อืม อืม อร่อยมาก อร่อยทุกคน อืม อืม ผมเคยทำคลิปกินกินถั่วนัตโตะไปแล้วนะเดี๋ยวผมจะเอา คลิปเนี้ยไปไปอยู่ด้วยไปอยู่ด้วยกันทุกคน ผมซื้อข้าวมาด้วยนะจากเซเว่น มันต้องกินคู่กับข้าวร้อนๆถั่วนัตโตะ รวมๆแล้วอร่อยทุกคน ใครไม่เคยกินต้องไปลอง อืม กลิ่นมันเหมือนกับ กะปินิดนึง ไม่ใช่กะปิคุณรู้จักถั่วเน่าไหมถั่วเน่าที่มันเป็นแผ่นๆอ่ะอืม กลิ่นมันออกแบบนั้นเลยนะ อืม อืม อร่อยว่ะ ช่องทางการซื้อ ผมไปซื้ออะไรนะ ต้อง พวกอะไรนะ บิ๊กซงบิ๊กซีก็ลองไปหาดูแล้วกันแต่บิ๊กซงบิ๊กซีไม่น่าจะมีหรอก อร่อยมากทุกคน ใครชอบกินก็คอมเมนต์บอกด้วยนะ ผมรู้ว่าประเทศไทยผมชอบกินอยู่คนเดียว ที่สำคัญราคาถูกมาก ทุกคนสามารถจับต้องได้หมด เอาละสำหรับคลิปโทกินตัวก็มีแค่นี้แหละ ใครชอบใจยังไงกดไลค์กดแชร์ด้วยนะทุกคนแล้วก็ผมมีขนมมาฝากอยู่ในตะกร้าไป